เอาแล้วครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการหลอน Vault-Tec วันนี้ในบังเอิญเจอเว็บไซต์หนึ่งจาก Vault-Tec ที่พวกเราสามารถสั่งซื้อสัตว์กลายพันธุ์ได้ โดยที่พวกเราก็ไม่รู้ว่าสัตว์กลายพันธุ์ที่มาจาก Vault-Tec นั้นจะเป็นอย่างไร วันนี้พวกเราอยากจะมาลองสั่งซื้อสัตว์กลายพันธุ์จากเว็บไซต์นี้กันนะครับ และก่อนที่จะไปดูคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนด้วยนะครับ ถ้ากดกันแล้วงั้น ไปชมคลิปกันได้เลย เฮ้ยไหนวันนี้ ทางเว็บไซต์ Vault-Tec อ่ะมันมีอสุรกายแห่งโมฮาวีมาเว้ย โอ้โห แห่งโมฮาวีเลยเหรอ
โหน่ากลัวเลยดิวะ
งั้นเราไปอ่านข้อมูลก่อนละกัน ปีศาจร้ายที่พร้อมพุ่งโจมตีเหยื่อที่กล้าล้ำเข้าไปในเขตของมัน โห แสดงว่ามันต้องโหดมากแน่เลย
แถมโมฮาวีต้องกว้างมากด้วย
เออ งั้นไปดูแล้วกันมีรูปอะไรบ้าง เฮ้ยไหนมึงดูตัวแรกดิ คาซาดอร์ที่เหมือนเป็นแมลงหรือต่อปะ
ที่มันฉกแล้วติดพิษตายไง
เออ แล้วมึงมาดูตัวนี้ เดธคลอยักษ์ที่มันเป็นกิ้งก่าตัวใหญ่ปะ
เออแบบฉกทีเดียวตายเงี้ย
เออ แล้วมึงมาดูตัวที่3 Night Stalker มันเป็นยังไงวะ Night Stalker
ก็แบบชอบหากินตอนกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยป่ะ
เออ แล้วมึงดูตัวสุดท้าย เล็กเลิกมันเป็นยังไงวะ
ไอ้ที่มันปล่อยพลังจิตได้อ่ะ
คือทุกตัวกูว่าน่ากลัวหมดอ่ะ แล้วมึงสนใจตัวไหนวะ
กูว่าเอาตัวที่สองไหม
รูปสองเหรอ เออว่าแบบคือมันยักษ์มากอ่ะ
เออ ใช่ไงแล้วเล็บยาวด้วย
เออ แล้วคือใหญ่อ่ะ งั้นเอาตัวนี้แล้วกัน เดธคลอยักษ์ เดธคลอปีศาจที่ใช้กรงเล็บเป็นอาวุธ สังหารเหยื่อ โอ้โห สังหารเหยื่อเลยเหรอวะ
และเล็บแม่งยาวมากอ่ะ
กูว่าตายแน่เงี้ย สนใจติดต่อที่อีเมลเนี้ย งั้นไปติดต่อที่อีเมลเลย คุณผู้ชมครับ เมื่อกี้ผมก็ได้ติดต่อไปทางอีเมล และได้ทำการสั่งซื้อ deathclaw ยักษ์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และทาง Vault-Tec ก็ได้ติดต่อกลับมาว่าจะจัดส่ง location มาภายใน 15 นาทีข้างหน้า งั้นเราไปรอดูกันเลยดีกว่า เฮ้ยไนท์มึงคิดว่า deathclaw ที่มาจาก Vault-Tec นี่มันจะเป็นยังไงวะ
ก็คงจะน่ากลัวมากเลยไหวแคมป์
หูแบบคงตัวใหญ่มากเลยอะนะ
ก็น่าจะตัวเท่ายักษ์เลยอะแล้วไงอ่ะตอนนี้มาส่งอีเมลมายัง
หู ฮะ อีเมลเหรอเดี๋ยวกูดูก่อนแป๊บนึง เฮ้ยมาส่งสถานที่มาแล้วว่ะงั้นไปดีกว่าปะ
งั้นไปเลยดิเร็ว
รีบไปดิ เฮ้ยไหนไหนว่า deathclaw ยักษ์อะ
ๆก็นั่นดิไว้แคมป์
เนี่ยขึ้นเหนือตรงไปปะเนี่ย
เนี่ยตรงนั้นแน่เลยว่ะ
ตรงไหนวะ
ตรงที่มีเสาไฟโผล่ออกมาน่ะมึงเข้าไปเลย
เข้าไปเลยอ่ะนะ
เออ
เฮ้ยไนท์มันจะมี deathclaw มาอยู่แถวนี้เหรอวะ
ก็น่าจะใช่นะ
เอ้ยผมมึงสองตัวเข้าไปในนั้นไม่ได้นะ ยุ่งมึงอ่ะ
อย่ามาเสือกกับพวกกู โอ้โหอย่างมืดว่ะ
หุยไนท์มึงดูดิ เออไอ้ไนท์มึงเฝ้าทางตรงนี้นะ เดี๋ยวที่เหลือกูจัดการเองเดี๋ยวกูจะเข้าไปดูมัน
โอเคไอ้แคมป์
กูว่าวันนี้กูต้องขี้แตกกลับบ้านแน่ๆเลยว่ะ
ไม่ต้องห่วงมึงไม่ใช่มึงคนเดียวที่ขี้แตกกลับบ้าน
กูรู้สึกได้เลยว่ามันต้องตัวใหญ่มากอ่ะ
แล้วเล็บแม่งต้องยาวด้วย
เออเดี๋ยวกูจะไปละ งั้นมึงดูต้นทางไว้แล้วกัน โอ้โห ทำไมมึงมา set location ไว้แถวนี้วะเนี่ย นี่มันเขตก่อสร้างนี่หว่า เฮ้ยเฮ้ยกูเจอแล้ว deathclaw ยักษ์ เอ้ยเอ้ยมันมีสองตัวเหรอวะ เฮ้ย แต่กูสั่งไปแค่ตัวเดียวไม่ใช่เหรอวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเข้ามาหากูแล้ว เอ้ยมึงตาย มึงตาย มึงตาย เอ้ยไอ้เหี้ยมึงตีกูเกือบตายแล้วเอ้ยไอ้เหี้ยเกือบไม่รอดเอ้ย โอ้ยเหี้ยกูรอดมาเออ
เฮ้ยไอ้แคมป์มึงเป็นอะไรหรือเปล่าวะกูได้ยินเสียงมึงร้องเฮ้ยเชี่ยนั่นมัน deathclaw ยักษ์นี่หว่าไอ้เชี่ยมึงอย่าเข้ามาใกล้กูไอ้เชี่ย